ตำนานความเชื่อที่สาม ตำนานเทพเจ้าเสือที่ชาวจีนเชื่อว่า เป็นเทพแห่งการปกป้องคุ้มครอง มักพบเห็นในวัดหรือศาลเจ้าลัทธิเต๋า บางคนบอกว่ามีฐานะเป็นเทพเจ้าชั้นรอง แต่คนนิยมกราบไหว้เพื่อสร้างความสามัคคี เชื่อว่าบูชาไว้เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายและศัตรู เมื่อมีเหตุต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ก็จะมาขอพรให้ได้ชัยชนะ ชาวจีนตอนใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ความเคารพรูปปั้นเสือ เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ เสือเป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพที่ฉลาดที่สุด ในกลุ่มมังกรเขียว นกเพลิง เสือขาวและเต่าดำ มีตำนานเล่าถึงเสือขาวว่าเป็นผู้ปกครองแดนตะวันตก มีความสัมพันธ์กับฤดูใบไม้ร่วง เสือยังสื่อถึงพลังของเพศผู้ เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งปวง โดยนิยมวาดสัญลักษณ์เสือ ที่มีสี่ขีดบนหน้าผาก มาจากคำว่าหวัง ที่หมายถึงราชา ตามวัดและศาลเจ้านิยมวาดรูปเสือ หรือวางรูปปั้นเสือไว้ เชื่อว่าช่วยป้องกันภัย